วันนี้ก็ซ้อมวันหยุดกันให้สบายๆ เป็นวันที่รู้สึกว่าสบายจังเลยอ่ะมาทำงานแล้วสบายจังเลยอ่ะ
เนี่ยผมจะนอนแล้ว
ยายใจเย็น
อ๋อครับ
ออกไปวิ่งไหมล่ะเราอ่ะไปวิ่งดม PM 2.5 วันนี้
โอ้
PM 2.5 นะคะถ้าเอาจริงๆก็ถือว่าขยับตัวดีกว่าเมื่อวานนะคะแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับว่ามันส่งผลให้
ดีขึ้นกว่าเมื่อวานอืม
สุขภาพของใครหลายๆคนเพิ่งแสดงตัวออกมานะคะต้องใช้คำว่าวันนี้อ้อมอยู่บ้านหลายวันมาเนี้ยอยู่บ้าน บอกตัวเองว่ายังไงรู้ไหมเปิดเครื่องฟอกอากาศถวายเทวดา
อืม
ใช้คำว่าเปิดเครื่องฟอกอากาศถวายเทวดาเลยคือ
ครับเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ <chuckles>
ตัวเปิดต้องเปิดทิ้งไว้เพราะว่าไม่งั้นกลับไปอ่ะมันแดงถูกป่ะ
ครับ
แล้วเราไม่อยากมีปัญหาไง
อือฮึ
แล้วบางทีเราต้องบอกตัวเองว่าหายใจให้ลึกๆเพราะว่าออกข้างนอกเราใส่แมสไง
ใช่ครับ
ซึ่งคุณผู้ฟังบางคนอาจจะบอกว่าไม่ใส่ก็ได้ไม่มีใครว่าจริงค่ะตอนนี้ไม่ใส่แมสได้นะคะถามว่าทำไมถึงได้เขาไม่มีกฎแล้วไง แต่เขาแค่ขอความร่วมมือบางที่แต่บางคนเลือกที่จะใส่เพราะมันเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรอะ PM 2.5 ป้องกันหวัดแล้วใส่จนชินแล้วก็อ่ะไม่ป่วยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ในขณะที่บางคนเลือกใส่แมสไม่เกี่ยวกับ PM 2.5 ไม่เกี่ยวกับการเป็นหวัด
เกี่ยวกับ ครับ
รู้สึกตัวเองไม่มีเสน่ห์
อืม
เลยใส่แมส
ใช่ไหมแล้วรู้สึก
เขาบอกว่ามีงานวิจัย
อือฮึ
บอกว่าการสวมแมสเนี่ยนอกจากจะป้องกันโควิด คนยังตอบคำถามนี้นะเอามาจากน้องออฟนะคะซึ่งออมเห็นด้วย
ครับ
คนรู้สึกมีเสน่ห์ คนที่เขารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มักจะไม่สวมแมสเพราะรู้สึกว่าเสน่ห์เขาถูกบดบัง
อือฮึ
ในขณะที่คนที่รู้สึกว่าเสน่ห์น้อยหน่อยอาจจะเลือกสวมแมสมากกว่าเขาบอกมันมีงานวิจัยชี้วัดเอาไว้อย่างนั้นนะคะ น่าสนใจปะ
ครับ
แล้วมันเป็นไปได้เพราะอ้อมก็เชื่ออันหนึ่งเวลาที่อ้อมผมรุงรังอ้อมคิดว่าใส่แมสจะช่วย
อืม
วันไหนที่อ้อมรู้สึกว่าขี้เกียจโทรม แมสมันก็ช่วย
ผมว่าคุณผู้หญิงน่าจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ดีกว่าเพราะว่าอาจจะต้องไม่ต้องแต่งหน้าเต็มอะ
ใช่แต่เวลาถอดไงเวลากินข้าวหรือพบปะมันก็ต้องถอดจริงๆมันก็ต้องแต่งซ่อนอยู่เหมือนกันนะมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่บอกว่าไม่มีแมสแล้วแบบมีแมสแล้วไปไหนแล้วมันไม่ต้องถอด
อืม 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 อือฮึ ครับอืม อืม
มันมีจังหวะที่ถอดจังหวะนั้นเราก็ต้องมั่นใจแต่เอาจริงๆ คืออ้อมมีช่วงหนึ่งอ้อมรู้สึกว่าแมสมันช่วยได้ทุกเรื่องอะ
อือฮึ
แต่เอาเข้าตรงๆมันก็ประมาณหนึ่งอะความมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์อยู่ที่ความมั่นใจของตัวเราด้วย
อืม
เสน่ห์ของคนแต่ละคนมันอาจจะถูกจริตซึ่งกันและกันของแต่ละคน
ครับ
ถูกไหม
อือฮึ
ถ้าเรามีความคุ้นเคยประสบการณ์แบบนี้เราจะรู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์สำหรับเราแต่คนที่เราบอกว่ามีเสน่ห์มากๆอาจจะไม่มีเสน่ห์สำหรับเราก็ได้นะ
อืม ก็ใช่
ไม่ได้เสมอไป
อืม
สิ่งหนึ่งไม่ได้คิดได้รู้สึกได้เหมือนกันทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณจะใส่แมสก็ใส่ไปถ้าคุณมีความสุขในการใส่แต่ถ้าที่ไหนเขาขอร้องว่าเอ้ยขอความร่วมมือให้ใส่แล้วเราไปเราไม่ใส่เราอาจจะต้องฟังเขาด้วยนะคะ
อืม
แล้วพอพูดถึงเมื่อกี้มันมีจังหวะหนึ่งที่เมื่อกี้เราพูดว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันของคนแต่ละคนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
และสิ่งสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งนั้นที่เราเคยได้ยินมาแล้วมันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเหตุการณ์มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะมีข้อความของคุณผู้ฟังคนหนึ่งส่งมานะน่าสนใจนะพี่กวงคุณผู้ฟัง ลองทบทวนดูนะคะว่าเรามีโอกาสเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันนะแต่เขาเรียกว่าสถานการณ์ ที่คำหนึ่งคำมีผล เขาบอกว่าช่วงนี้ประสบการณ์ของผมคือคำว่าโอเคแล้ว ได้ยินในสถานการณ์อื่นดูจะธรรมดามาก แต่ช่วงนี้คุณแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ คุณหมอคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดจากระบบประสาทซึ่งค่อนข้างซีเรียส หมอเลยขอตรวจละเอียด2วันก็คือเข้าไป admit
ครับ
จากนั้นหมอบอกกับพี่สาวมาว่าโอเคแล้ว จากการตรวจไม่เจอปัญหาร้ายแรงเป็นคำพูดที่ช่างสดใสเลย
อือฮึ
แม้จะเป็นคำธรรมดาครับ
อือฮึ
เข้าใจเนอะเวลาใจเรามันหนักอะ พอมันได้ยินคำว่า ทุกอย่างโอเคอะ
อืม
มันโล่ง จากที่เมื่อก่อนเราอาจจะพูดแค่ว่าเออโอเคโอเค วันนี้สิ่งที่มันอยู่ สาเหตุต้นทาง ความหนักในใจ
อือฮึ
มันอาจจะเบาด้วยคำคำเดิม สถานการณ์เปลี่ยน
อือฮึ
คำคำหนึ่งความหมายมันก็เปลี่ยน บวกได้ก็ลบได้ แต่วันนี้มันเป็นสิ่งที่บวกเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ยินดีกับคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ที่เรียกได้ว่าได้มีความโล่งใจแล้วก็เบาใจ เพราะอะไรที่เกิดกับคนที่เรารัก มันมักเป็นเรื่องใหญ่เสมอ ฝากเยี่ยมคุณแม่ด้วยนะคะ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ